ท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอปรารภ เรื่องอานาปานุสติกรรมฐานต่อไป สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม เช่นอานาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติ เราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐาน การทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิด เป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้ว ก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม จงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผล ในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใด จงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผล คือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ ไอ้ความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้ การพลั้งพลาดที่ผ่านมาแล้ว จงถือว่าเป็นครู คำว่าพลั้งพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามาก แต่ถ้าว่าผลในการปฏิบัติมีผลน้อย ที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจัง สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าศึกษา มีความเมาในตน มีความเมาในจิต เมาในราคะ เมาในโลภะ เมาในความโลภ เมาในความโกรธ เมาในความหลง ก็เพราะว่าเมา จึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้ เหตุที่มาอย่างเดียวก็คือขาดความเอาจริงเอาจัง จรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติ บารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจ อิทธิบาทสี่ฟังแล้วก็วางไว้ พรหมวิหารสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไป ที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้ เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ ฉะนั้นถ้าว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอภัพพะบุคคล เป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป คำว่าอภัพพะบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจัง เราก็กลับเสียใหม่ได้ กลับเป็นคนจริงคนจังเสีย การเจริญพระกรรมฐานถึงขั้นอรหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุน เราลงแต่กำลังใจอย่างเดียว ฉะนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็ง ก็หมดเรื่องกัน ไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอารมณ์ใจเข้มแข็ง และก็เป็นคนมีความฉลาด ฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาด จำพุทธภาษิตไว้ว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิด อย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใคร ถ้าความเร่าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเรา เราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กล่าวโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อน ถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา ในเมื่อเราพบหรือไม่พบในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันธ์ห้า เพราะว่าเรามีขันธ์ห้าเราจึงมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันธ์ห้าเราไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าของเรา เราไม่ติดในขันธ์ห้าของคนอื่น เราไม่ติดในทรัพย์สินทั้งหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหน ผลที่สุดเราก็มายกโทษให้แก่ใจของเราว่าใจเรามันเลว ใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นาน กำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่ควงไม้สีมาโพธิ์ในคราวนั้น องค์สมเด็จพระภควันทรงตั้งอธิษฐานจิต ว่าเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามที ชีวิตอินทรีย์ของเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ ความจริงน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระชินสีห์ตอนนี้ท่านต้องจำและก็ทำตามด้วย สำหรับอนาปานุสติกรรมฐาน เราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่ง คำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายังเข้มแข็งไม่พอ มาพูดกันถึงด้านอานาปานุสติกรรมฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อย นั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติ อาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อน อาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อน อาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขต ตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ แนะนำให้เราใช้อานาปานุสติกรรมฐาน ก็เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งหรือว่าประหัตประหารอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตาม หรือว่าจะเจริญวิปัสสนากองใดก็ตาม เป็นอันว่า ส่วนนั้นๆกรรมฐานกองนั้นๆจะเว้นอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอานาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่ เอากันจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทำความกลุ้มมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่ คิดป้วนเปี้ยนเรียกว่านอกรีดนอกรอย อย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดี ถ้าบังเอิญเราทำกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกควบอพุทธานุสติกรรมฐานไปได้สักนาทีสองนาที จิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พร่าน แล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอ๋หนอ นี่ใจเราออกโน่ลอกต่างไปซะแล้วหรือ เราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอานาปานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติ กับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กัน เพราะเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไป มันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่ การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอน จงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ใช้เวลาเป็นปกติ คำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมหายใจเข้าออกได้หรือ เวลาพูดนั่นจริงๆเราจะขาดเฉพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยาก เพราะอะไรจึงว่าไม่ยาก ถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยาก เวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดิน เป็นอันว่าลมให้ใจเข้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายมีความเข้มแข็งของจิต ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆอาการของอารมณ์อานาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่ยาก แต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่าอานาปานุสติกรรมฐาน ในตอนนี้ผมจะพูดเฉพาะอารมณ์ของอานาปานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดี ถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อานาปานุสติกรรมฐาน อานาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจ มีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่น ให้คิดถึงอานาปานุสติกรรมฐาน หากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงาน ถ้ากำหนดรู้อานาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาออกงานไม่เสียหรือ ผมก็ขอตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุด เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียด เป็นอารมณ์ทรงสติสัมปชัญญะ ขณะที่เราจะคิดงานก็วางอานาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่ง ใช้การคิดพิจารณา แต่ความจริงคนที่เขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน เพราะว่าขณะที่จับอานาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่อุปจารสมาธิ ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์ เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิด ในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่เจริญไปขอท่านทั้งหลายตั้งเวลากำลังฌานไว้ด้วย นั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดี ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี้จะไม่ไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์อื่น ถ้ามันไปสู่อารมณ์อื่นเมื่อไหร่เราจะตั้งต้นใหม่ทันที และหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิก ตั้งต่อไปอีกสิบ ในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรมาใช้ ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินทรีย์จะตายก็ตาม ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ เราก็จงคิดว่าถ้าหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลย จิตพระนิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษาอารมณ์ใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่ง แต่เมื่อนานๆไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายังท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเลวเกินไปสำหรับผ้ากาสาวพัส ทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอ้ความยุ่งของจิตมันไม่มี ความโลภมันก็ไม่เกิด ความรักในอารมณ์ต่างๆก็ไม่เกิด ความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่เกิดความหลงมันก็ไม่เกิด มันจะเกิดมายังไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียว ในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสัมปชัญญะด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน และอะไรมันจะเข้ามาอีก ความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่ความละเอียด คนที่มีความหยาบในจิตหมดไปเหลือแต่กองธรรมที่ละเอียดจะดูว่าเขามีความขยันขันแข็งในการงาน จิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งพล่านไปในด้านโลกียธรรม มีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสินจ้างรางวัลมันเป็นปฏิบัติบูชาเป็นจาคานุสติกรรมฐานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตังยาวนิพพานัง เรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คน เออดูน้ำใจของเขาว่าเขาทำงานเนี่ยเขาทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนา เขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไหร่ ให้รางวัลเท่าไหร่เขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตรงในพระพุทธเจ้าเพราะเราทำในทรัพย์สินขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เขาทำกันอย่างนี้ผมก็ทำมาอย่างนี้ ไม่เห็นว่างานทำลายพระกรรมฐาน เวลาหยิบงานขึ้นมา จิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทำเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเขตของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลา เวลานั่งอยู่ก็จับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมาก หนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการแสดงความกตัญญูแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาไปด้วย ช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌาน เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐาน คือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขต มีความเด็ดเดี่ยวถือว่าทำไม่ได้ให้มันตายไป และต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย